เราก็มาเปิดหัวกันเลยดีกว่าครับ มานำเล่นนะครับในกลุ่มนะครับ แล้วก็มาสอนเทคนิคสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ อ่ามาเปิดหัวที่เกม Sexy Baccarat นะครับ เป็นเกมที่ทำเงินได้จริงนะครับ ในชั่วโมงนี้นะ เคอร์ฟิวแบบนี้นะ อ่ามาดูเลยดีกว่า เลือกห้องดีกว่านะครับ เลือกห้องดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ ที่เข้ามาดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อ่ะเรามาจะมาบวกกันดีกว่านะครับ ไปที่ห้องแปดดีไหมครับ ห้องไหนน่าเล่นเอ่ย ไปที่ห้องห้าดีกว่าครับ ห้องห้า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอดูก่อนดีกว่านะครับ ไม้แรกนะครับ เราก็จะมาทุนหลักร้อยนะครับ ตั้งเป้าไว้ แค่ทุนหลักร้อยนะครับ โอ้โห มังกรแดงมาแบบนี้นะครับ มังกรแดงแบบนี้เล่นเลยครับ เล่นมังกรเลยครับ ตามมังกรเลยครับ ไม้นี้เปิดหัวไปครับ อ่า ทุนน้อยนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเข้าวงการบาคาร่านะครับ เล่นยังไงให้บวกนะครับ ทฤษฎีง่ายๆนะครับ ถ้าเสียแล้วต้องเล่นแบบไหนถึงจะได้กลับมานะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ มาดูครับไม้แรกจะสวยหรูหรือเปล่านะครับ หน้าแปดมาครับ ป๊อกเก้าเฉยเลยนะครับ ป๊อกเก้าเฉยเลย บวกมาพันหกครับไม้แรก เปิดหัวมาสวยนะครับ มาดูครับในเวลาห้าไม้เราจะบวกเท่าไหร่นะครับ บวกมาพันหกแบบนี้ ตบแดงอีกครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะไม้นี้ไปหนึ่งพันนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ อ่ะมาดูกันครับ เขาไพ่นะครับ เขาไพ่ให้มาแดงสามจุดนะ มาดูอัตราการเดิมพันดีกว่านะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะทางแบงเกอร์นะครับ โอ้โห ข้างหน้าเจ็ดมาครับ เราก็เจ็ดนะครับ เจ็ดครับ โอ้โห ลบครับ ไม้นี้ลบมานะครับ อ่า ลบไปหนึ่งพันนะครับ มาดูไม้ที่สามนะครับ ไม้ที่สาม ตบน้ำเงินไปดีกว่าครับ โอกาสที่จะเป็นน้ำเงินขนาดข้างนะครับ อ่า ไปที่น้ำเงินนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มาดูกันครับ สวยหรูตามท้องเรื่องหรือเปล่านะครับ อยากเข้ากลุ่มนำเล่นแอดมาได้เลยนะ เค เค สิบหก นะครับ สูตรผมแจกฟรีนะครับ ย้ำว่าสูตรผมแจกฟรีนะครับ แค่คุณแอดมา มีใจจริงใจมาด้วยกันครับ ทุบโต๊ะนะครับ คนในกลุ่มว่าไงครับ ยืนที่ player นะครับ ไม้นี้ ห้าหรือเปล่าครับ เจ็ดครับ สวยหรูครับ ป๊อกเก้าครับ อ่ะ บวกมาพันหกนะครับ มาดูไม้ที่สี่ครับ ไม้ที่สี่แบบนี้ ตบน้ำเงินไปอีกทีครับ อ่าตบน้ำเงินไปนะครับ ไม้นี้หนึ่งพันนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบนะครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ อ่า มาดูกันครับ อยากได้สูตรนะครับ สูตรผมพัฒนามาแล้วด้วยระบบ เอ ไอ สองพันยี่สิบ นะครับ ผมย้ำว่าสูตรผมแจกฟรีนะ แค่คุณ add มาครับ เค เค สิบหก นะ มาดูกันครับว่าจะเปิดมาเป็น player หรือเปล่า อัตราอยู่ที่ player ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้ามา อ่ะ มีชัยครับ ขอให้ต่ำกว่าเป็นโค้งครับ โค้งครับ โอ้ เก้าหลังครับ เขาเก้าหลังนะ มานี้ลบมานะครับ บวกสองลบสองนะครับ ยังยืนน้ำเงินอยู่นะครับ ไม้นี้ ยังยืนอยู่น้ำเงิน อ่า ยืนน้ำเงินนะครับ อ่า ไม้นี้ไปที่น้ำเงินนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มาดูกันครับ โอกาสที่จะยืนน้ำเงินฝั่งน้ำเงินก็มีสูงนะครับ มาดูอัตราการเดิมพันดีกว่า แสนแปดนี่อยู่ทางไหนบ้าง สองแสนกว่าไปแล้วครับ อยู่ทาง player ยี่สิบหก อยู่ทาง banker ห้าสิบเจ็ด นะครับ เราสวนกระแสนะครับ เราเล่นทาง player นะครับ ครับให้ลองให้มาสองจุดนะ น้ำเงินนะครับ โอเค ป๊อกแปดครับ สวยหรูครับ อ่ะ บวกมาสองพันนะครับ ไม้ที่ห้านะครับ อ่า ไม้ที่ห้าบวกสองพันนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าบวกอะไร บวกมาพันกว่า บวกมาเกือบ สองพันนะครับ สามพันห้าพัน บวกมาสามพันนะครับ สามพันจากทุนแปดร้อยนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่าครับ ต่อน้ำเงินครับ ไม้นี้ กดไปต่อนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า มาต่อกันอีกไม้นะครับ ไม้นี้สวยหรูหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ โอกาสที่เป็น player นะครับ โอ้โห สวนกระแสอีกแล้วนะครับ หน้าสองมาหกมาเจ็ดมา สี่แต้มนะครับ สวยหรูครับ ห้า ขอให้ต่ำกว่าครับ ขอให้ต่ำกว่า โอเคครับ บวกกลับมานะครับ โอเคครับ บวกกลับมานะครับ บวกมาแบบนี้อีกสองพันนะครับ หกไม้นะครับ เราบวกมาอยู่ที่ อ่า เราบวกมาสองพัน สี่พัน ห้าพัน ห้าพัน ไก่แปดพัน ลบไปสองพัน หกพันนะครับ บวกมาหกพันจากทุนแปดร้อยนะครับ ทั้งหมดหกไม้แล้วลบไปสองไม้บวกมาสี่ไม้นะครับ โอเคครับ ถือว่าได้กำไรนะครับ จากเขาไพ่นะ อยากให้ผมนำเล่นแอดมาได้นะ เค เค สิบหก นะ หรือว่าอยากได้สูตรนะ หรือว่าอยาก อยากเข้ากลุ่มนำเล่นผมแอดมาได้เลยนะ เค เค สิบหก นะครับ ผมจัดให้ได้เลยนะ แค่คุณแอดมาครับ ทุนผมมีแค่แปดร้อยนะเมื่อกี้ แปดร้อยนะครับ อ่า เปิดมาเป็นแดงแบบนี้นะ โอ้โห ถือว่าถ้าเล่นก็ถือว่าบวกอยู่นะครับ ไม้ต่อไปนี้เล่นไปทาง player นะ มาดูกันครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ อ่า ผมตกไปน้ำเงินนะครับ มาดูกันครับ ว่าเขาไพ่ชัดเจ๋งแค่ไหนนะครับ หกไม้นะครับ มีไม้ที่เจ็ดนะครับ มาดูกันครับ ไม้ที่เจ็ดจากทุนแค่แปดร้อยนะครับ มาดูกันครับ เปิดหน้ามา สี่ครับ ห้าตามเลยครับ โอ้ห้าครับ สามมา โอ้ยืนที่ห้าต่อให้ต่ำกว่าห้าครับ โอเคครับ บวกกลับมาอีกแล้วครับ สองพันอีกแล้วนะครับ เจ็ดไม้นะครับ สองพันนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ ไม้ที่แปดนะครับ ไม้ที่แปดจะเล่นมังกรหรือเปล่านะครับ เล่นปิงปองครับ เล่นไปทาง banker นะครับ ไม้นี้ อ่า ไปทาง banker นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ มาดูกันครับ ไม้ที่แปดนะครับ สรุปหรือเปล่านะครับ มาดูครับ คืออยู่ที่เจเปิดนะครับ มาดูอัตรา player ครับ อยู่ที่หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เราแค่ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ เราเล่นมาเล่นทางแดงครับ อ่าหน้าเก้ามาถือว่าสวยหรูครับ โอ้ยลึกครับ ลึกกว่าครับ ขอให้มีแต้มครับ โอเคครับ ป๊อกเก้าครับ สวยหรูครับ บวกมาอีกสองพันนะครับ บวกมาอีกสองพันนะครับ มาดูไม้ที่เก้านะครับ ไม้ที่เก้านะครับ ไม้ที่เก้าก็ยังขอไปน้ำเงินนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบนะครับ ไม้ที่เก้านะครับ อ่า ไม้นี้ไปที่น้ำเงินนะครับ อ่า มาดูกันครับ ว่าจะเป็นน้ำเงินทาง player หรือเปล่า อยากเข้ากลุ่มน้ำเล่น add มาครับ หรือว่าอยากได้เขาไพ่สามทหารเสือ อยากได้สูตร add มาครับ แค่คุณ add มามีใจจริงใจไปด้วยกันได้นะ ทุบโต๊ะพร้อมกันครับ มาดูครับว่าจะอยู่ player หรือเปล่า หน้าสี่มาห้าตามครับ โอ้โห หน้าหน้าห้ามาสามมา ยืนที่ห้าขอให้ต่ำกว่าห้าครับ ต่ำกว่าครับ โอเค บวกครับ บวกนะครับ บวกมาอีกสองพันนะครับ สวยหรูนะครับ โอ้โห เป็นแดงหรือเปล่านะครับ ติดปิงปองอยู่นะครับ เขาพายปิงปองนะครับ มาที่สิบนะครับ ผมตบแดงไปอีกทีนะครับ อ่า มานี้ตบแดงไปอีกทีครับ แปดสิบถึงเก้าสิบนะครับ มาดูกันครับ อ่า จะสวยหรูหรือเปล่านะครับกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูอยู่นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ นี่คือไม้ที่สิบแล้วนะครับ จากทุนแค่แปดร้อยนะครับ อ่ามาดูกันครับ โอ้โห ทุนแค่แปดร้อยนะครับ ต่ำกว่า โอเคครับ สวย ขอให้ต่ำกว่า สวยครับ อ่า สวยครับ สิบไม้นะครับ มาดูครับ สิบไม้ สิบไม้บวกมาเท่าไหร่นะครับ อ่า มาดูนะครับ สิบไม้ลบไปสองไม้นะครับ ลบไปแค่สองไม้นะครับ ลบไปสองไม้ มาดูกันครับ ว่าบวกอยู่เท่าไหร่นะ ทุนแปดร้อยนะครับ โอ้โห หมื่นเลยนะครับหมื่นกว่านะครับหมื่นกว่า เดี๋ยวผมคิดให้ดูครับพันหก หมายแล้วครับแปดร้อยครับบวกมาพันหก แล้วก็มาลบหนึ่งพันนะครับ แล้วก็มาบวกพันหกนะครับ แล้วก็ลบหนึ่งพัน แล้วก็บวกสองพัน สองสี่หกแปดสิบสิบสองบวกอีกหมื่นสองนะครับ โอ้เท่ากับสองหมื่นเจ็ดเลยนะครับสองหมื่นนะครับ โอ้โห บวกสองหมื่นนี่สุดจัดนะจากทุนแค่แปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับ ใครที่อยากให้ผมนำเล่นแอดมาได้นะ เค เค สิบหก นะครับแอดมาได้นะครับ เค เค สิบหก สุดจัดประหลัดบอกนะแค่คุณแอดมามีใจจริงใจไปด้วยกันครับ สูตรผมไม่บอกว่าแม่นนะครับแค่คุณมาพิสูจน์เอาเองนะครับไม่เจ๋งจริงไม่มาอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับสำหรับเฮียนะครับ